สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝนตกโอ้เสียงเสียงบัง นี่ค่ะบรรยากาศบนดอยมีเมฆ ฝนยังไม่หยุดเลยนะคะวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานละ ถ้าจะให้ดูว่า อย่างนี้ค่ะบรรยากาศ ฝนก็ซาซาแล้วนะคะ น้ำพองเมื่อวานที่ถ่ายคลิปให้ดูวันนี้ลงไปแล้ว แต่ต้นไม้ตรงตลิ่ง ต้นนั้นล้มแล้วนะคะ <laughs> ค่ะ ถ้ายังไม่หยุดวันนี้ก็อาจจะมาอีก ค่ะวันนี้ไม่มีลูกค้าเนาะ ก็เลยจะชวนจะ <laughs> จะชวนแม่มาทำซี่โครงบาร์บีคิวกัน <laughs> แม่บอกว่าไม่เคยกิน ต้องทำให้เดี๋ยวต้องหมักไว้ก่อน แล้วก็สักแป๊บ น่าจะได้กินตอนเที่ยง ตอนนี้กี่โมงไม่รู้ ห้าโมงสิบโมงแล้วมั้งคะ อันนี้ค่ะ นี่ มันก็จะมีเครื่องปรุงไว้ ก็จะก่อไฟตรงนี้เลยนะคะ <laughs> เพราะว่าข้างนอกมันก่อไม่ได้ ฝนมันตก เตาเปียกหมดเลย ก็ไปซื้อของมาเปียกมาล็อกมาแหลก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เราทำกันยังไง นี่ซี่โครง หมักซี่โครงของนุ้นก็จะใส่ รสดีนิดหนึ่ง มีรสดีแล้วก็มี ซอสมะเขือ ซอสมะเขือ ซอสพริก เป็นบาร์บีคิวนะคะ ใส่มั่วๆไปงั้นค่ะ กินคนเดียวนะ แล้วก็มี ซอสปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาล นี่ค่ะ ก็จะใส่น้ำตาล สามช้อน ใส่เยอะไม่ได้แม่เป็นเบาหวาน จริงๆแล้ว เขาใช้ซอส เอ่อ พริกบาร์บีคิวนะคะ แต่อันนี้ นุชจะใช้พริก สูตรของนุชเอง พริกมาล่า จริงๆชอบเผ็ดนะ แต่แม่กินไม่ได้ ใส่ไปครึ่ง แล้วเราก็จะ ขย้ำขย้ำขย้ำ เดี๋ยวต้องใส่พริกไทยนิดหน่อย พริกไทยมันต้องบดแบบนี้นะ พริกไทยดำ นี่ค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่เยอะๆนี่มันจะหอมนะพริกไทย <laughs> ต้องลองชิมนะ แบบนี้ค่ะ นี่ ซี่โครงบาร์บีคิว ใส่พริกหม่าล่า แม่แม่แม่เอามีดมาไปตั้งตั้งตั้งมัน เออพริกมัน เข้าไปในจิ้น แม่ด่าแน่นอนว่าเผ็ดกินไม่ได้ แม่กินเผ็ดไม่ได้ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ฝนเริ่มซาแล้ว อาจจะไปก่อไฟข้างนอกได้บรรยากาศดีมากมากตอนนี้ แม่มีดมา ตีอันปีหนังฮะ นิดน้อยนะเดี๋ยวมาตั้งไม่ได้หรอ มันเข้าโอ้โหน่ากิน แดงแป๊ดแปร อันนี้เราก็จะเอาห่อฟอยล์แล้วเราก็จะเอาย่างบนเตาถ่าน นี่ ถ้าน่ากินไหมล่ะ มามันไม่รู้แค่ นี่เห็นแม่ก็ แม่เคยกินก็อยาก มาซ้ำซ้ำซ้ำให้มัน
หมูหัน
ใจหมูหัน หมูซี่โครงหมูบาร์บีคิว หมูหันตัวกับหันเป็นตัวพุ่นจ้ะ ซื้อหมูย่างมาบอก ซื้อหมูน้อยมาบอกมาคือหมูหัน
กินหมูน้อย
ทำหมูหัน ซื้อหมูน้อยมาหมูหมูดำๆน่ะ
อืมยัง
หมูเมือง เนี่ยหมักทิ้งไว้ กินมาตอนนะแม่ต้องไปเซาะอย่างกินข้าวง่ายคนเดียวก่อน <laughs> อันถ้าเป่งแล้วมันจะมาเข้า เดี๋ยวปีจะไปเซาะอันนี้มาใส่ รับรอง ไม่ให้แน่
พริกอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ให้ว่าโอ้ลำแต่ลำว่ะ อาจจะเพชรก็ได้ ก็เดี๋ยวมันมีซี่โครงหั่นมาเดี๋ยวพี่จะมาใส่ให้แม่ นี่ค่ะ
โอ้
แม่ว่าเขาจะกินเสี่ยงก็ตีนหมูย่างสองคนค่ะ
อร่อยมากเลย
<laughs> ถ้าได้กินแล้วจะให้ พี่จะไม่ให้แม่กินทำหน้า <laughs> มันติดเขี้ยว <laughs> ทำหมักไว้ หมักไว้แบบนี้สักประมาณ
ไปพริกเลยอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วกลับมา เดี๋ยวให้แม่ก่อไฟให้ แล้วก็เราจะย่างโอ้แม่ฝนมันยุบแล้วเราเอาไปตั้งไฟนอกได้ค่ะ ดังเนี่ยเนาะควันบึ้งบึ้งเต็มบ้านเลย มองมันวันนี้มันมีใครมีแต่เขาสองคนเนี่ย
ยังตำ
นี่ค่ะแม่กำลังจะก่อไฟ เราจะดังไฟบนนี้เลย ดูบรรยากาศเสียก้อน เสียก้อน เอาควันบึ้งๆเลยแม่ เอาแข่งกับหมอกตีปุ้นลายดอยไปเลย แป่งหมอก แป่งหมอกเทียมกัน <laughs> ใครเต็มดาเขาเขาอยู่สองคน เกาะไฟไว้ตรงนี้นะคะ เราจะย่าง เอ้ย เราจะทำการย่างบาร์บีคิวตรงนี้ โอ้ย วันหลังนุชจะให้แม่นุช ทำอาหารเมืองให้กิน นางทำอาหารเมืองอร่อยนะคะ แต่ทำอาหารไทยไม่ค่อยเป็น อันนี้แม่ทำมาจ้าง แม่ไม่เคยหัน แม่นก็แม่ ครับ น้ำพริกอ่องลำเด้อนี่นะ อ่า คนนายทำน้ำพริกอ่องอร่อย
น้ำพริกอ่องแกงพริกอ่องพริกอ่อง
อาหารเมืองเมืองนี่แม่ทำอร่อยนะคะ แต่นุชทำไม่เป็น วันหลังจะให้นาง ทำ ทำอาหารเมืองให้กิน แม่พี่อยากกินแกงแค่ แต่งแกงแค่ให้พี่กินสักวัน พี่จะถ่ายคลิปแม่ แกงแค่ปลาแห้ง นั่นไหมเนาะ ปลาเค็มอ่ะ อร่อย
พริกปลาเค็ม
ใส่บะเขือ ใส่ผักเยอะๆ ฝนนี่มันจะตกวังคำเลยก็ว่าเดี๋ยวนี้ มาละ มาละ ควันมาละ น้ำนอง น้ำเยอะขึ้นมาแล้วแม่ ตรงที่วังริมคลองเมื่อกี้นุชออกไปซื้อของสะพานที่ข้ามไปของน้องอะ น้ำพัดไหลไปแล้ว ต้องได้ซ่อมใหม่อีกแล้วนะ น้องหนุ่ม แต่คือน้ำมาแรงเต็มขึ้นมาบนนี้เลยตะลิงเลย ต้นไม้ไหลลง
ไหลหมดเลย
อันนี้นะคะ <laughs> ก่อไฟละ ก่อไฟละ เดี๋ยวอย่าปิ้ง เออแม่เดี๋ยวไปเอาเอาไส้อั่วในตู้เย็นอะที่ไปซื้อมาเดี๋ยวเอามาย่างตัว ปิ้งแม่กินมาได้มันแล้วก้าเพชรอะ
บางทีผมจะบอกเพชรนะ
ซื้อไส้อั่วมาจากลำปาง แม่บอกว่ากินมาได้ว่ะเพชรว่ะ ถ้าแม่ทำอาหารให้ลูกค้าต้อง ต้องบอกแม่นะคะ ว่า กินเผ็ดหรือว่าแบบเผ็ด เพราะว่าแม่ถ้าต่ำปักแม่จะจืดมาก แม่กินเผ็ดมาได้ เพราะว่าแม่จะเจ็บท้อง แม่ แม่จะย่างข้าวสโลกะพอแล้ว มันขึ้นไปบนบุรี <laughs> โฮมหมอด หมอดขึ้นบ้าน บอกหมอกมันดังไฟโฮมหมอด จริงๆแล้วมันเข้ามันไปดัง ตรงข้างนอกมาได้ ตรงเนี้ยฝนมันตกเปียกหมดเลยเจ๊เจ๊แม่ เราก็เลยมาดังในบ้านเพราะว่าวันนี้มีแค่เราสองคนมันมีลูกค้า วันนี้นุชจะเข้าไปในเมืองไปซื้อของนะคะ บายบายช่วงบายบาย ทิ้งให้แม่เฝ้าโฮมสเตย์คนเดียว เดี๋ยวให้พ่อมานอนกับแม่ที่นี่ ปกติแล้วแม่ กับพ่อนุชอยู่ที่บ้าน อยู่ในหมู่บ้านนะคะที่นี่เป็นเป็นสวนแล้วนุชเอามาเปิดโฮมสเตย์ แม่ก็มาช่วยตรงนี้กลางวัน ตอนเมื่อแรงแม่ก็จะปิกบ้านแต่แม่มานอนนี่สองคืนละ หม่อนกะแม่มาปิกบ้านปิกจอง
หมดดีนอนนี่มีตั้งรับ
<laughs> เพราะว่าอยู่บ้านมันมีไก่มี เสียงคนคนตื่นเช้า แม่ก็เลยมานอนนี่สองคืน แม่มาแปลงบ้านอยู่เพ่เลยบอ ไปบ้านถ้ามาแปลงเพ่บอ <laughs> ไปห้ามเลี้ยงไก่เนอะ เพราะว่ามันขี้เหี้ย มันอย่าเคลียร์พักเคลียร์ไม่ ไก่บ้านแม่มีอยู่ก็
มันเลอะ
เออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันหลังทำมาเนี่ยเมนู ไก่เมือง ต้มยำไก่เมืองแบบต้มเมืองเมืองนะแม่เนาะแม่ทำให้กินเนาะ
ต้มเมียง
ต้มไก่เมือง แต่แม่คงกินไม่ได้เคี่ยวบีอะ <laughs> เคี่ยวแบบพุดกินหน้ามันอย่างเดียว
น้ำอย่างเดียวเที่ยวบดี
ถอนเขี้ยวออกหมดปากแล้วก็เอาเดียวเดียว <laughs> แล้วก็เจ็บเขี้ยวเจ็บเขี้ยวถอนเขี้ยวออกหมดปาก แม่เฮ็ดออกแล้วนี่เดี๋ยวปีจะไปถ้าว่างๆเดี๋ยวปีจะไปเซ่าเฮ็ด เฮ็ด บ้านนุชฮ้องว่าเฮ็ดหลบเฮ็ดเปาอะเฮ็ดลมอะค่ะที่หอมๆดูพอควันขึ้นไปถึงบ้านแม่แม่บ้านเรามีหมอกแต่ดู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 หลังคานี่ ควันหมอกขึ้นไปบนหลังคาแล้ว
อืมขึ้นบนหลังคา
<laughs>
พูดมันออกพูด
ดูดูเพราะรักมีหมอก หมอกเป็นของตัวเองดูดูดู เฮ้ยพอจุดจุดออกมาแล้วหมอกหมอกมัน โอ้ ดู
บอกตัวเอง
<laughs> พูดเหรอบนดอยบนมีหมอกของก็มีของกัน เนี่ยมันก็หมอกอ่ะ แค่ก็มีนะหมอกอะ <laughs> อันจุดจุดจุดเดี๋ยวสักแป๊บเราจะ ไปเอาฟอยล์ที่บ้านแม่มาห่อแล้วจะทำการ ย่างให้ดู รอสูสักครู่นะคะ มาค่ะตอนนี้ ไปเอาพลาสติกแรปมาแล้ว มาเลย หมักได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจะลองดู
อันนี้ปะ
ไฟติดแล้วนะคะ โอ้ยฝนมาอีกแล้ว เมื่อกี้ไปบ้านพ่อมา ไปเอา ไปเอาอันนี้มาฟอยล์มา ว่าจะเข้าเมืองพ่อไม่ให้ไป บอกว่าฝนตกห้ามไป อดได้ต่อไป เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะว่า เอาอะไรใส่ลงไปบ้าง เออเราจะเอาผักกาดขาวใส่ลงไปด้วย เพราะว่ามันจะได้มีผัก <laughs> จะได้กินผักบ้าง ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะ เขาทำกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่เราลองทำดู นี่ค่ะ แล้วก็จะห่อ แต่ว่ามันจะหมดแล้ว เดี๋ยวเข้าไปในเมืองต้องไปซื้อ ที่เมืองคองไม่มีขายนะ ไปหาซื้อทั่วเลย อันเนี้ย ไม่ขายกันอ่ะ มีแต่อะไรไม่รู้พลาสติกแรป ฟอยล์แบบนี้ ห่ออาหารไม่มี คงไม่ให้ขายกันแล้วมั้งที่เนี่ย มันจะลองเอาไอเนี้ยใส่ลงไปดู ลอง เห็นไหมคะ ลองพื้น ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่านะ แล้วก็ วางอันเนี้ย วางลงไป มองไม่เห็นนะ ไม่มีใครถือกล้องให้ ใส่น้ำลงไปนิดนึง ไม่งั้นมันจะไหม้ ให้มัน ให้มันนุ่ม น้ำมันจะได้แบบ คลุกคลิกคลุกคลิกมันจะได้แบบอยู่น้ำมันนาน แม่จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ มันจะเผ็ด ห่อกัน โหอยากให้ดู <laughs> เอาลองบนผักกาดขาวแบบนี้นะคะ <laughs> จริงถ้ามันมีแครอทมันก็จะใส่แครอทด้วย ห่อไปได้ค่ะ มันใหญ่เกิน โอ้เดี๋ยวฟอยล์จะโพสแล้วนะ ทำเป็น ทำเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เทน้ำใส่ไป ชวบ เดี๋ยวฉันจะเอาไส้อั่วมาย่างด้วย จะมีรูออกมา ห้ามให้มันมีรู ไม่งั้นมันไม่อบ ปิดอีกชั้นดีกว่า เอาของไว้ ห้ามให้มีรูออกมาเลยนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปวางบนไฟ นี่ นี่ แล้วก็จะวางบนไฟแบบนี้ ย่างไว้ สักประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนมันสุกมันจะเป็นยังไงรสชาติพึ่ง ยุ่ง พึ่งบอก อะไร ยุ่งก็ได้ ดูซูโม่ ซูโม่ก็นอน มากับแม่บ้านนี้สบาย คุณนาย คุณนายก็ดูทีวี ที่นี่อ่ะ มันมีเอ่อ Wi-Fi ไม่มี Wi-Fi คุณนายก็ไม่ยอมกลับบ้าน เพราะว่าถ้ากลับไปที่บ้าน <laughs> ดูมือถือไม่ได้ คนเดียวนะ มีมือถือนะ ที่ดูนั่นเครื่องนึงนะนะที่ดู นี่อีกอันนึงนะเนี่ย ขนาดไหนแล้วแม่ฉันเนี่ย <laughs> สบายเกินไปละ ให้บาร์บีคิวสุก แล้วก็มาปอกแก้วมังกร อันนี้ให้ทายว่าเป็นสีอะไร สีแดงหรือเปล่าเนี่ย ขาว สีแดงไม่ค่อยมีเลย แก้วมังกรเป็นสีขาว ช่วงนี้ไม่มีลูกค้าสองสามวันเนี่ย แก้วมังกรสุกเต็มเลยไม่มีใครค่อยกิน เมื่อวานเอาให้ลูกค้าไป ก็เยอะอยู่นะ ไม่ได้กินที่บ้าน ไม่ขายนะคะ แจกฟรี <laughs> เยอะ เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้ ชิมไม่ใช่อะไร อืมหวาน คนไปทำไมวะ ตกเบ็ดเหรอ แต่นี่น่าจะเป็นสีชมพูนะเนี่ย ขาวอีกละ ลูกเล็กนิดเดียวเอามา อืมอร่อย ฝนตกไม่มีอะไรกินอ่ะ กินแต่แก้วมังกร ไก่เมืองอ่ะเมื่อกี้นุชไปบ้านแม่ บ้านพ่อนี่ไก่เยอะมากเป็นไก่เมือง เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปต้มไก่เมืองแบบ สูตรแม่ให้ดู ให้แม่ต้มให้ดู ว่า คนที่นี่เวลาเขาทำอาหารเขาทำกันยังไง สมุนไพรนดเต็มสวนเลยข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องซื้อที่นี่ ไก่ก็ไม่ต้องซื้อ บ้านพ่อเยอะ กินลดความอ้วนเนี่ย ช่วงนี้อ้วนดีที่มีแก้วมังกรมา ก็เลยต้องกินแก้วมังกรทุกวัน ไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีตังค์ประหยัด หน้าฝนอย่างนี้นี่แบบอยู่ที่นี่เนี่ย ไม่เสียสักบาทเลยนะเนี่ย เห็ดน่าจะออกเยอะนะคะอ๋อใครที่อยากมาเก็บเห็ดเดี๋ยวนุชจะต้องไป เข้าไปในป่าไปให้ดูว่าเห็ดออกหรือยังเนาะแล้วจะมาบอกว่ามีไหม สองวันสองสามวันก่อนนุชเข้าไปก็เริ่มออกแล้วนะคะ แต่ยังไม่เยอะ เห็ดละโงกเห็ด เห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกเยอะ ชาวบ้านเขาก็ไปเก็บอยู่นะคะ แต่อยากกินเห็ดโคนเนาะ ยำเห็ดโคน มันต้องหลังจากฝนหยุดมันถึงจะออก วันนี้ลำไยของลูกค้าเขาเอามาให้ อร่อยอยู่นะ หวานดิ เคยกินลำไยแบบเยอะๆแล้วปวดหัวไหมทำไมมันปวดหัวมันชอบกินลำไยนะ กินสักแป๊บมันก็จะปวดหัวหรือว่ามันหวานเกินก็ไม่รู้ นี่ค่ะ กินจานนี้ก็ไม่ต้องกินบาร์บีคิวแล้วมั้งอิ่ม <laughs> เราจะกินสองคนกับแม่ คอยดูนะคะว่ามันสุกแล้วเป็นยังไง นี่ แม่เติมถ่านเข้าไปอีก แม่บอกมันจะสุกไหมเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> สุกฟรี รอแป๊บหนึ่งคงหิวข้าวนางคงหิวข้าว ลูกค้าที่ราคา เนี่ยมันเอาแก้วมังกรมาให้กินฟรีกินแล้วก็โยนทิ้งลงเนี้ย มันก็ต้องเป็น งานเป็นการให้เราไปเก็บอีกไม่ต้องนะคะปุ๋ยก็ปุ๋ยเหอะ มันไม่สวยเดาะขยะเต็มบ้านทิ้งให้ฉันหน่อยสิ ฉันอุตส่าห์มาให้พวกเธอกินฟรีนะ ทิ้งขยะลงข้างล่างนะคะนุชขี้เกียจไปเก็บ เนี่ยต้องไปเก็บขยะอีกเวลาไม่มีลูกค้าฉันก็ต้องลงไปเก็บขยะอีก พวกเธอใจร้ายกับฉันมาก แอบได้ยินอยู่นะ ทิ้งลงไปข้างล่างเถอะมันก็เป็นปุ๋ยไม่ต้อง โอ้ยมันเยอะแยะ ลงไปยากลงไปเย็นด้วยนะ ฝนก็ตกโอ้ย ชันอยู่เนี่ย เฮ้ยหีก็แล่นแต่แต่ เนี่ย มันก็เป็นสีชมพูอะเนาะ ไม่สวยเธอ มองลงมาจากข้างบนก็เหี่ยเบอร์เหี่ยเบอร์ เนี่ยแค่มังกรบ้านฉันเลยเนี่ย วันหลังไม่ให้กินแล้ว ให้โยนทิ้งอย่างนี้นะ ให้ซื้อเลย มาค่ะมาดูกันอันนี้มี ไส้อั่วแล้วก็แหนม นี่แหนมไก่ แหนมไก่ค่ะนะ ลุงเปา กับพี่ จุ ทิ้งไว้ให้ อร่อยอยู่นะแหนมไก่เมื่อวานน้องชอบกิน ขอบคุณนะคะลุงเปา อู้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  เช่า สุกยัง มันก็สุกโอ้โหความเต็มกล้อง แทนแทนแทนโอ้ว้าวว้าวว้าว น่ากินปะล่ะน่ากินปะล่ะ อืมน่าจะสุกแล้ว ลองดูก่อน โอ้นุ่มมากเลยอ่ะดูดิ ว้าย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 นุ่มๆดูดิ ว้าวยุ่ยลงมาเลย กินก่อนกินก่อน นี่ลองชิมดูอร่อยปะ โอ้เผ็ดด้วยแม่จะกินได้แล้วนะ อืมอร่อย แม่แม่มาชิมละ แม่มาชิมละ เนี่ยสุกแล้วแม่ลองชิม แม่จะกินได้ก็หา อ่ะ เผ็ด ลำก่อน
โอเค
เพชรมันก่อนกินได้เนาะ นี่เราก็มีไส้อั่ว เดี๋ยวจะมากินข้าวกัน กระดูกอ่อนนะคะ ชิมเลย มันไม่ฝาดได้มันก็คงอ่อนโอ้อร่อยหรอก อ่อน <laughs> แม่กินไม่ได้หรอกกระดูกอ่อน ฟันแม่ไม่ดี เป็นที่ละ หน้าตาที่แท้ทรูมันเป็นยังไง นี่ ไม่ซื้อมา จากในเมืองอ่ะ มันเป็นกระดูกซี่โครงกระดูกอ่อน นี่กระดูกอ่อนนะคะ นี่มาตัดให้ดูว่ามันอ่อนมากๆ เนี่ย กระดูกอ่อนแบบนี้เปื่อยมากเลยนี่ตัดแบบนี้ออก ก็แสดงว่ามันเปื่อยมันร่อนเลยนะคะ อร่อยรสชาติก็อร่อย นี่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  อ่อนอร่อยมาก เดี๋ยวชิมกัน อืม <laughs> มาลองเอาผักกาดขาวมาใส่ดู มันอร่อยนะ เนี่ยผักกาดขาวเนี่ยลองทำดูเวลาอบซี่โครงแล้วลองเอาผักกาดขาวใส่ดู อร่อยมากเลย <laughs> เข้ากันดีแบบน้ำมันซึมเข้าไปในผักกาดขาวมัน
กินไปแล้วพัก
ฮะ ฉ่ำๆ อืม อันนี้มี ไส้อั่ว ก็ แหนมไก่ แหนมไก่นี่อร่อยนะเนี่ย อืมเอาไป ไส้อั่ว โอ้น่ากินเนาะ อืม ได้น้ำพริกอ่องแม่สักกำได้เหมาะขนาดเนาะ
ที่ออกเลย
ฝนตกเอ้ยต้องน้ำพริกเห็ดเปล่าน่ะ ลำ งูนะฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยน่ะ น้ำกับน้อง เยอะมาก อ๋อ ซูโม่มันเห่าคนอยู่ข้างล่างที่เป็นบก คันน้ำ <laughs> นอนเห่านอนเห่า แจะหมดเลย นี่ค่ะ ลอง ทำดูคลิป ซี่โครง ซี่โครงย่างเอ้ยไม่ใช่สิ ซี่โครงบาร์บีคิวอบ อร่อยนะคะลองไปทำดู เดี๋ยววันหลังก็จะให้แม่รถทำอาหารเมืองเมือง ลงในคลิป อย่างแรกก็คือไปฆ่าไก่พ่อ แม่ต้มยำ ไก่เมือง <laughs> ใจน้ำบาป แต่ก็นั่นแหละ ถ้าทำ <laughs> ถ้าทำก็ต้องกิน แบบก็คือแบบ
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มต้มส้มไก่บ้าน
ต้มเทียมไก่บ้าน
โอ้บ้านแม่ไก่เยอะมากเลยเต็มบ้านเลย นะ
เยอะ
ไก่เยอะมากเลยเต็มบ้าน
หากันได้
เดี๋ยววันหลังก็จะทำให้ดู ครัวคุณตา ทำอาหารเมืองอร่อยแต่ผัด ทอดแบบอาหาร แถวคนในเมืองเขากินกันแม่ทำไม่เป็นนะคะ แม่เออแม่เคยถามนุชว่า วันนั้นนุชทิ้งแม่ลูก ทิ้งแม่ให้ดูลูกค้าแล้วนุชก็เข้าไปในเมือง แม่ก็โทรไปถามว่า ปี้ ไข่เจียวมันเนี่ยยังไง <laughs> ไข่เจียวมันเป็นมันเป็นยังไงลูกค้าสั่งไข่เจียวหมูสับเมื่อเมนูเมนูไว้คือไข่เจียวหมูสับแล้วก็กะเพราแม่ก็ทำไปถามว่า พี่ไข่เจียวหมูสับมันเนี่ยจะได้ แม่ก็ไข่ทอดนะแก <laughs> แม่ไม่รู้จักไข่เจียวหมูสับ <laughs> คือทำอาหารแบบแบบเนี้ยไม่ค่อยเป็นนะคะแต่ว่าอาหารเมืองได้อยู่อร่อยอยู่
ไปเที่ยวทำไมครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะสองคนแม่ลูกอยู่แถวเพราะรักถ้าพัตลอนลูกก็อาจจะไปคนเดียวเพราะว่าแม่ไปไม่ไหว ไม่แก่ละ เข้าบ้านอย่างเดียว ถ้านุถ้านุเที่ยวค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะช่องเพราะรักพาตลอนค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายแม่บ๊ายบายบ๊ายบาย